สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ คือตอนนี้มาอยู่เมกานี่ เจ็ดโมงนี่ก็ยังอันนั้นนะ ตอนนี้นี่เจ็ดโมงนะครับทุกคนเจ็ดโมงกลางคืนนะ แต่ว่าแจ้งถ้าแจ้งว่านะ เด้ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่งแชทบอกเมียเนาะเมียกำลังตื่นอยู่พุ่น แต่ว่าเจ็ดโมงได้อยู่นี่นะเบิ่งได้ใช่เบิ่งนะ นะ เจ็ดโมงคืออยู่ลาวนี่มืดแหละอยู่นี่ยังแดดเจ็ดโมงกลางคืนยังแดดอยู่ โอ้พาทุกคนมาเบิ่งเนาะกกใหม่เขาปลูกแบบว่า มันคือแบบมันอาจจะเป็นบ้านจักสันนะนี่ โอ้ย มันอาจจะเป็นบ้านจักสันได้ยินเขาว่าเจ้าของบ้านจักสันนี่ เป็นคนจีนว่าซั่น อุ้ย นก โอ้คันอยู่ลาวเนี่ยเขายิงกินเลยได้นี่ อันนี้พาทุกคนมาย่างเลาะดินเนาะทุกคน เจ็ดโมงยังแต่งโอ้นี่ได้ชื่อหมู่บ้านมัน หมู่บ้าน ยังวะนี่ หมู่บ้านพักแลนด์ พักแลนด์ อ๋อแต่ว่าก็ ก็งามมาดีเนาะ ฮาเวน เฮเวน ถนนเฮเวนบ่นี่ ยังแจ้งอยู่นะทุกคนกกอีสองว่าเขาปลูกนี่สมัน อันนี้มันอยู่ซานเมืองเด้นี่ ขนาดอยู่ซานเมืองเด้นี่แต่ว่ามันก็ยังแบบ ยังยังยังแจ้งดีนะ ราคาบ้านอยู่ในแมน หมู่บ้านอยู่นี่ราคาหลังหนึ่งมันแปดแสนดอลลาร์ แปดแสนดอลลาร์ เฮือนแต่ละหลังอยู่นี่แม่นแปดแสนดอลลาร์แปดแสนดอลลาร์มันตีเป็นเงินกีบเท่าไหร่บัดนี้ ทุกคนก็ลองไล่ไปเอาเองเนาะ มันตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่บัดนี้แปดแสนดอลลาร์เป้าบ่อยากจะว่าเลย แพงขนาดแพงจิบหาย คันชาตินี่คือสิบ่ได้อยู่เนาะเฮือนแบบนี้นะ เพราะมันแพงแห้งเด้ แพงโพดแพงเหลือคืออยู่อเมริกานี่สิเว้าให้ทุกคนฟังเด้มันอ่า เก้าโมง เก้าโมงจังมืดแปดโมงนี่ยังแจ้งยังมีตะเวนอยู่เก้าโมงนี่เริ่มตะเวนตกดินแล้วก็มืดมืดไป ทำอิฐมืดนี่ว่าสิได้ไปซาวเช็คว่าสิได้ไปถ่ายอันน่ะให้ทุกคนเบิ่งอะเด้ สิไปซาวเช็คว่าสิไปถ่ายบรรยากาศบ่อนจัดงานให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าอ่า ซาวเช็คเขายังตั้งเวทีนั่นนี่บ่ทันแล้ว แล้วก็อีหยังก็มันต้องสิบสองโมง ไปทางไหน มึงไปแล่นเลยมาสิกัดมึงฮะ เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ไป อุ้ยไปไปไป
ไป we go bro
มึงเถอะมันเห็น
go
อ๋อมันมีมันมีสวนสาธารณะอยู่ข้างหน้านี่แหละ
สวนสัตว์อยู่ไส
นี่นี่นี่สวนสาธารณะอยู่นี่อยู่นี่
สวนสาธารณะข้างหน้า
โอ้
ไปบ้านนี่มันมีลานสเก็ตปะ
ใส่สเก็ต
โอ้
ขามทาง
ใส่สเก็ตมึง
เอ๊ะไปนี่ขามทาง
โอ้ยไปซอกยิมเขา
โอ้
ไป
ยืมได้สิบ่
โอ้ยเป็นอย่าง bro ก็ speak English ไปเลยนะ
ยืมเนี่ยสิว่าจังไดอ้าวหมู่บ้านจอแดนเด้นี่เชี่ย
เนี่ยบอลผลิตเกิบฮะ
เออแม่นได้นี่
แม่นบ่ หมู่บ้านจอแดนเชี่ย
อาวี
ออนตาริโอจอแดน อาร์ วี สปอร์ต ตัวถนนบ้านเขานี่เขาเฮ็ดอีสานว่าย่างมักต้อยมันคนละแบบกับอยู่ลาวบ่ว่ามันคือเหนียวแน่นแท้วะหึ
ใส่ร้าย
แม่นบ่เอ้ามึงคิดมั่วบ้านเฮาใส่มักต้อยหน่อยบ่นี่ฮะ มั่วบ้านเฮาใส่ยางมักต้อยหน่อยบ่นี่
บอกว่าใส่ร้ายอันนี้มันละเอียด
อันนี้นี่อยู่ลุ่มนี่เขาเขาอันนั้นก่อนนะอยู่อเมริกานี่อยู่ลุ่มนี่เขาขุดเป็นอ่างก่อน
เออ
มันเป็นแบบเขาเฮ็ดห้องไว้เบิดอยู่ลุ่มนะเขาจะเฮ็ดแบบระบายน้ำเวลาฝนตกมานั่นนี่นี่น้ำมันจะไหลลงลุ่มแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอันดามันเลยนะหลังละแปดแสนเนาะสมมุติว่ามึงรวยกูรวย
ทะเล ทะเลทรายตีอยู่นี่มีแต่ผู้หัวโหลน
บ่
โอ้หญ้านี่คักเด้นี่
เฮือนละแปดหญ้าปลอมตัวนี้
เอาพวก
สมมุติว่านี่นะหลังละแปดแสนแสนเหรียญมันถือเงินกี่เท่าใดวะ
โอ้แปดแสนดอล
แปดแสนดอล
เบิ่ง
ฮะ
ได้
บ่นะ
โอ้สามร้อยไปละ
แปดแสนดอลมันถือเท่าใดวะ
เบิ่งอีคูณในเบิ่งนี่
แปดแสนดอลตีเป็นเงินกีบกับเงินบาทเนาะ
ประมาณสามร้อยไปหลาน
สองห้าไล่สองห้าของ
เท่าใด
สาวตื้อ
ซาวตื้อโอ้ยหลังหนึ่งซาวตื้อห่างเว้ยกูเอาเงินซาวตื้อนี่ไปจ้างผู้สาวมาดีกว่าดีกว่าสิซื้อเฮือน
อืม แม่นเด้
เอาซาวตื้อมื้อหนึ่งจ้างเขาแสนห้าแล้วก็ไปนอนเฮือนเขาแสนห้าแล้วก็ไปนอนห้องเขา
ต่อชีวิตบ่
แสนห้าต่อชีวิตผู้แหละแปดแสนเหรียญนะ
โอ้จะเคยเห็นแบบนั้นบ่
บ่นะบ่ได้เคยเว้านะบอกว่าเห็นบ่
เอ้าคือบ่ออกไปเตรียมทางพอดีออกไปฟากผีได้
แหมนี่นะ
อยู่นี่เห็นบ่ทุกคนสังเกตเบิ่งเด้อ
มีฟ้ามึงหลัด
แม่นบ่
มียางมาแล้ว
สังเกตเบิ่งอยู่นี่เฮือนนี่จะเป็นแบบบ่คืออยู่ลาวนะอยู่ลาวจะเป็นสีสัน
โอ้
ว่าได้นะ
สีแดงสีเขียวสีส้มสีนั่นสีนี่บ่
คือว่า ข้างก็มีสวนสาธารณะข้างบอนไปบ้านมีนะมันจะเป็นสวนแบบดอก
ป้าเฮือนเขาจังหวัดงามเลยถ่ายรถเดียวไปเลยนี่
คักแถวนี้คักคือแบบว่าเขาเจ้าเขาเจ้าอนุรักษ์
เด้ อันนี้มันรถดูดซ่วมได้นี่
แม่นใช่บ่
เออรถดูดซ่วมอเมริกาเบิ่งดิ
บ่ว่าดูดดูดสวม
เอ๊ะ
เอา
อ๋อเป็นโท
คือมาทอมัน
โทนี่
เอามันคือว่าดูดดูดสวม
ไปไว้ไปจับรถเขา
เอา
ไปจับเลยดูดดูดสวมดูดดูดสวมยังไฮโซเลยเนาะเล็กสัตว์
เอามึงเชื่อวะนี่
แม่นใช่บ่
โอ้โหบ้าสิแม่น
บอกว่ารถดูดสวมเนาะอยู่นี่เห็นเห็นเขาถ่ายฟิลแบบเวลาเขาแบบมีเครื่องที่แบบเขาบริใส่นะเขาจะมากองไว้หน้าบ้านเครื่องที่แบบมันยังงามเป็นพวกจอกเป็นนั่นเป็นนี่นะเขามากองไว้เวลาพยางการไปการมาอยากเก็บเอาก็ได้
คักแน่เนาะ
เด้ได้ตู่เลยเด้
เด้เด้เด้โอ้อยู่ใกล้ๆนี่
เยี่ยม
เด้สเก็ตบอร์ดพวกนั้นเด้
ไปยืมเขาบ่
เดี๋ยวเราก็ไปเฮ็ด
คือมักอย่างหนึ่งอยู่นี่เขาเจ้าแบบว่าเขาอนุรักษ์สัตว์ป่านะ
เพิ่งไป
เขาจะบ่เบียดเบียนกันเนี่ย
เออ เอาคือคือคือ
ย่างไปกินนี่ก็เห็นกระกระหอกกระต่ายอยู่หั่นแล้วก็เห็นแรคคูนตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาอยู่ลาวเดี๋ยวซะ
ผมไม่จับกินเพิ่น สิเหลือ
บ่ตอนขี่ไปตอนนั้นไปเท็กซัสนะเขาขี่ไปเท็กซัสนะเขายังเห็นแบบว่าพวกกวางนะกวางยางข้ามทางบกเวกบกเวกบกเวกอยู่
เฮ้ย มองข้ามทางเขาอยู่ใส่ละพูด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 
มันสิไปข้ามโลเล่บ่ได้แล้วอยู่นี่เนาะเขาตั้มนี่เขา
นะข้ามเลยบ่ได้ แต่ว่ามือก่อนเนี่ยบ่มีรถแต่ว่าบ่กล้าข้ามอย่ามันบ่ทักว่าสิข้ามจังได๋ บ้านนอกเขาในเมืองนี่ ยายมากกับบ่หยุดสองคน
โอ้ครั้งแรกได้เหยียบดินนี่ เหยียบดินได้นี่
เออ
ปกติ
เออ
มาทางพื้น
อันนี้นี่คือเอ้ามันคือเป็นสะอาดสะอาดว่ะ ทั้งนั้นสิเอ็น
มันเขาจะกวด
บ่บ่เขากวาดประมาณอ่า
เป่า
สองสามมื้อมันมันจะมีรถใหญ่ๆนะเห็นบ่
เป่า เป่าเขาเป่าเขาบ่ได้
บ่มันมีรถกูเห็นรถรถคันบักง่ายน่ะขี่มากวาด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 แล้วก็ดูดขึ้นไปเลยนะมันเป็นรถแบบ
เอามาทุกคนมามาเฮียน
รถดูดฝุ่นนะ
มาอันน่ะศึกษานำกันเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่สิข้ามทางนี่ก็ข้ามได้เลยเด้นี่
อืมอยู่นี่เบิ่งเด้อทุกคนเวลาข้ามทางเนี่ย
แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้เนาะ
เขาจะบ่ข้ามโลเล่นะแต่ก็เวลากดหยุดปุ๊บนี่เฮาข้ามแล้วบ่มีรถคันใดมาอีก เห็นบ่เราย่างแบบโกโก้ข้ามไปเลยนะ
โอ้
เห็นว่าเวลาไฟแดงเนี่ยเขาสามารถซิ่งไวได้เบิ่งดิบ้านเฮานี่ซิ่งไวบ่ได้เลยเพราะว่า
เออยังระแวง
ย่านอีกฝากหนึ่งฝ่าไฟแดงมาหย่องกันเบิ่งที่เอา ไฟแดงไฟเขียวปุ๊บนี่เขาจะซิ่งเบิ่งผมเห็นบ่
อ๋อนี่มีทางทางคนยัง
ยังนี่ไฟแดงเขาบอกหามึงสิมาใหญ่แท้
บ่เสามันไฟแดงเสา ทำไมเขาบอกว่า
กดก่อนติแหละนี่เด้ พูซี่เอ้ยบ่แม่นมาตินี่
พูดพูด
Push
พูด
พูส
push button คอ
บัตตอมโฟ
พูดอีหยัง
อ้าวก็กดแล้วมึงสิขาม
เอากดตัวนี้เพื่อข้าม
เนี่ย
มึงมาเถอะมึงได้กดบ่
บอก
ไว้
เขาบอกจังซี่พายางนี่ต้องพาจังซี่ได้นี่
เนี่ย
เอาอีหลีนี่นี่เด็ก นี่ต้องยางไป
มันมันอะไรแล้วมันขามได้มันเป็นสีหยังล่ะ
เกี่ยวตัว
เกี่ยวเดี๋ยวเบิ่งจ่ามือเนี่ย
มันบอกว่าอย่าพาวอย่าพาว
อ๋อ บอมันกวัก
บ่
บอกเออ
เออพ่อมาว่ะ
บ่แม่นก็มึงขาไปฟ้ามือใส่กู
เอาเวลาเวลาเวลายางเดี๋ยวมือมันสิติ่งแวบแวบแวบกวักบอบอแมนตีมันยกอย่างที่เด้มันบอกว่ามาหาคนสี่คนบ่มามันบอก
โอ้สี่คนไปบ่ได้ต้องหาคนจะขามได้
เออแมน แมน
บอหาแก้วเพิ่นว่า เอาเบียร์มานำหาแก้ว
มันมา มันจะเป็นตัวเลขนับถอยหลัง
เอาซาละเนาะซาละซาละ
อ๋อเท่เว้ย
รถบ้านเขาป้า
ไบเกอร์เขา
อ่า
ทางบ้านเขามันก็เป็นตาซื้อขี่อยู่รถอะไรก็ส่ง
ซี บี อาร์
ซูซูกิ
คุณน่ะไอ้แก
โอ้เสีย แต่ว่า เกิดว่ามันกับเขากับขี่แบบ บ่บ่ถึงเลนคือกันเนาะ
ใช้บ่ถึกเลย
ยองกลางทางคือกันเว้ย
ผู้
โอ้ย
บางรัฐแห่งตีกันเลยโลเลเลย
เนาะแม่น
มันเขาเขาจะมีแก๊งนะเห็นมีมีแก๊งสมมุติว่าแก๊งรถนี่เขาจะใส่เสื้อแต่แก๊งเขาแล้วมีอ่าผู้หนึ่งนะก๊อปเสื้อเห็นบ่ในคลิปนะก๊อปเสื้ออะไรก็ไปใส่เสื้อแก๊งเขามันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไป
เดี๋ยวดิ บอกยางไปเถอะข้ามทาง
เขาย่างซ่ากันตีเขาบ่ได้ตำเขาตีเนาะ
เนี่ยสาวสาว
เฮ้ย
สอง
เยอะ ว้ารถโคตรเท่เลย
เชฟโรเล็
เอาด้วยตัว เท่ ด้วยแต่
เรียงไว้
ไม่ยังไง
เอาไปทางไหนนี่
มันมีไอ้ผัก
อ๋อรถรถเขาสิเบรกเอง
เท่ดีเว้ย
เอ๊ะรถ
โอ้โคตรเท่เลย
โอ้อันนี้คือยังวะนี่ กอกน้ำวะนี่ เวลาไฟใหม่วะนี่จังไดวะ อันนี้คือยังทุกคน เอาวะอันนี้คือยังวะ กล้องวะ
โอ้บ่บ่แม่นกินน้ำ
น้ำ
น้ำอันนั้นเขารถดับ
เวลายัง
ดับเพลิง
เพลิงในเวลาอันนั้นเขาว่า
โอ้
เขาก็มาเติมน้ำอยู่นี่
บ้านเฮาก็มีคือกันเวลาไฟใหม่เนี่ยมันจะขี่ไปผู้ขี่ไปหนองก่อนเพื่อมาหาเฮือน เหลือแต่นะเสา อีหลี เขาไม่ได้สูบน้ำไว้เด้อุ้ย
รถรถมันใส่บ่ได้ใส่บ่บ่ได้
โอ้ผู้สาว
เขาสิบ่ตีเฮาบ่วะ
บ่ดอก
เฮาบ่ต้องแนมหน้าเขาเนาะ
ไว้
ว่าแนวไหน
ในเบิ่งเบิ่งเบิ่งสเก็ตบอร์ด
เอ้าอเล็กสโมกมาหยัง
เบิ่งสเก็ตบอร์ดเบิ่ง เก่งบ่
อ๋อเขามีบอลไทยผู้
โอ้เก่งอยู่เด้
โอ้ถ้าไทยมีดีเว้ย
เอาไปถ่ายนี่บ่ เอ้า พวกมาถ่ายอยู่นี่แล้วก็เทไปนี่ถ่ายแล้วก็เห็นเขาแบบลิ้นอะไรนี่ คักเนาะสวนสาธารณบ้านเขาคันเปรียบเทียบบ้านข่อยกับสนามแดงแบบนี้แหละ
มันแบบว่าบ่ฮอดมีขี้เหงื่อเนาะ
บ่มีไดเห็นเอื้อยนะส่งคันทีมขี้เงียนเนี่ยเขาสิปรับ ห้าร้อย ห้าพันเหรียญ ห้าพันเหรียญกันแล้วแต่
แบบนั้นแล้วจังได๋
แต่ก็กฎหมายมันแฮงอยู่นี่เขาก็บ่กล้าเฮ็ดหยังเขาก็บ่กล้าเฮ็ดโลเล่นี่ แต่เขาก็เป็นหูเป็นตาสวยกันอีกสมมุติว่ามึง ทิ่มปุ๊บแต่คนมาเห็นปุ๊บเขาก็จับทิ่มสลุดมึงคืน
แม่นบ่
มาตอนนั้นเด้เฮาบ่ฮู้เด้ย้อนว่าบ่ฮู้กินขนมทงนะไปฮอลลีวูดน่ะทงเดียวน้อยๆนะนมอมนะแล้วก็ก็ลงแปะลงเขาก็มาจับยัดใส่มือกูอีก
อ้าว
ก็เลยว่าอ่า sorry sorry
ปัจจุบันดิฉันจะเหี่ยวใส่ข้างทางดิฉัน
อะไร นอกจากข้างทางยังว่าอันนั้น
ผิดกฎหมายเด้
ผิดแต่ว่าไอ้จอนพาเหี่ยวเด้
<laughs> สุกเสย
มันปวดเหี่ยวแห้งอหลีเหี่ยวใส่รถก็บ่ได้
นี่โอ้ยเนาะข้างหลัง
หน้านี้เจ้าน่าเป็นยนต์ส่วนตัวเขาบ่จัก
งามอ๋อสะอาดสะอาด งามงาม
งามมันทุกคนเนาะ มันเลาะลิ้นน้ำมวนแห้งขนาดนั้นนี่
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวสิ
เอาเคยบ้าง
ถ่ายรูปให้เมียเบิ่งก่อน บรรยากาศเจ็ดโมงเนาะ
เรียน
งามงามทุกคน ออนตาริโอ เขาว่าพี่นะ โอ้ไปว่ากินหญ้านั่นนี่เนาะมันคือเขาคือเห็ดงามแต่ว่า อ๋อมีสวนเด็กหลินเด็กน้อยอยากพาทุกคนมาหลินเด้ พาลูกพาเต่ามาหลินเนาะ
อ๋อดิวแล้วเกิดแข่งเดียวกันกับเรา
นี่ก่อน
งามบ่ทุกคนบรรยากาศมันนะ
เกิดใช้สบู่แล้วเกิดอยู่หนองแดง เออแล้วไปแต่ไปสปอร์ตแล้วแม็กกู แม็กแล้วสปอร์ตได้
โอ้ยเอ้า
เรามากีฬา
คนวงน่ะ เจ้าหมักไป เจ้า จริงใจ
อ่า
อากาศแบบดี
ใจนะ
เขาต้องใจแลกใจไป
ขนาดนั้น อ๋อหายใจเขานี่แบบโล่งดีโอ้วัยรุ่นอเมริกาเว้ย
เมื่อวานเราขอเฟซ พูดได้ว่าจะขอเฟซอ่ะลืมคือว่า พี พี พีก่อน ลงไปขอเฟซ
เขาแต่งตัวมาอย่างกับเราแต่งตัวมาอย่างคือบ่คือกันวะ
คือกูกูกับขายอยู่แล้ว ขายอยู่แล้วแหละ
อายุเขาจะโอ้บอกอันนี้คือมารวยแท้ใส่สูงลุยมาอย่างพู
รวยแท้ หลุยเอ้าของแท้ได้นี่
แม่นบ่
อ้าวจับต้องใบได้
ใส่
ของแท้ได้
โอ้ของแท้แล้วนี่มีรุ่นยืดบ่ลุยมีรุ่นยืดเนาะ
ลุยอย่างนี้ ลุย
มีมี
เดือนนี้
ลุยคริสตัล
ลุย วีสโตน
ลุยวิสตัล
ใครใครกลัว มือที่หนึ่งใส่ไว้เท่ๆเขาถ่วงหลายเลยพับคาส่งมือที่สอง
ไปหมดชุดเลย
มึงหยุด เขาบอกมึงคือพับพับแหละเพื่อนน่ะเนี่ยอย่างเขาสิว่า
บอมันบ่ได้เมื่อเด้อีตัวมันอยู่ มันบ่ได้เมื่อของอยู่
โอ้เขาคือเท่ใช่ปะ เท่ขนาดว่าวัยรุ่นอเมริกา เขาจะไปถ่ายโลเลนะทุกคนเนาะ อันนี้คือบอลเล็กน้อยหลินเนาะโอ้ยเอาบรรดามาขี่รถถีบหลินแถวนี้ได้คือสิค่ะ
พูนบ่ก่อนด่าบ่ไป
คันเอาเอาลูกมาบ่ได้ก็เอาลูกอยู่นี่เลย
<coughs> บ่ เอาเอาลูกได้จังได๋ซั่นมันบ่เอาเมีย
หึ
เป็นลูกเลย
เอาแต่ลูกบ่
บ่เอาลูกหับจ้างเอาลูกให้เขานี่นะ
อ๋อ
กกอย่างวันนี้ป่ะ บรรดามาอยู่นี่เนาะ
ร่มรื่นดีเนาะ
ถ่ายให้เมียเบิ่งก่อน ถ่ายให้เมียเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ
โอ้กูตกใจไป อ๋อสนุกงามนะ สุดสายตาเลยแบบสะอาดตาแห้งเลย
เอาบรรดามาดินนี่คือสิค่ะ
อ๋อยืดเส้นยืดสาย
ไปไหมยืดยืดแป๊บเดียวนึง
ยืดกันบ่
เขาสิว่าเฮาบ้านนอกนะมาเห็นก็ก็บ้านนอกอันนี้แหละเนาะเพราะว่ามันเฮาก็บ่เคยเห็นแบบนี้ ถามว่าอันนี้มันว้าวอีทางไหนเดินหญ้ากับบ่อนเขาหันกายซื่อๆย้อนว่ามันมันเป็นแบบมันว้าวก็คือแบบ
หญ้างามไม่ดีเลย
สะอาด
มันแปลกตาเออมันสะอาดนะ
มันสะอาดตา
มันสะอาดตาดีมันเป็นแบบ
บ้านเพื่อนก็บ่มีหัวมีห่าวก็
แม่น
เบิ่งก็แบบ มันมันสบายใจสบายตา
เขาไปขี่นะบ่วะเขาให้ขี่บ่ผู้ใหญ่บ่
ขี่ได้
ได้ซะบ่
ไปแล่นไป แล่นไปออกไป
ไปขี่ บ่ขี่ดอกเว้ย เอ้าจื้อมือทางเมื่ออยู่บ่นี่
บ่จื้อเนาะ
บ่นะเฮาเฮาไปทางนี้เลยได้บ่
ไหน
บ่ได้ก็ได้ เอาไว้เนี่ย
เอ้า
จะต้องขามทางไหมเขา
โอ้ก็ขามจวดเลยแล้วยังมีคนแล่นจวดเลย
เขาตำจวดกับตายจวดแล้วนั่นน่ะ
เขาขี่รถไฟเลย
เขาขี่รถไฟแล้วอยู่นี่
เพราะมัน ก็ว่าระเบียบเขาสร้างระเบียบไว้
เขาบ่ได้เพื่อนั่นเพื่อนี่นะขี่เลย
บ่ได้เพื่อ ที่เวลา
ไฟแดงเขาสิจอดไฟเขียวก็เล็ง
เวลาต้องตก
บรรยากาศดีแฮงเนาะทุกคนเนาะ
อยู่บ้านเฮาจังระแวงจะไฟเขียวเฮาอยู่บางที่บักไฟแดงมาก็มี
มันพา พามาแล้วก็ยองกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำหลายอย่าง
เฮาบ่ได้พาเด้อคนอื่นพา
คันให้
โอ้ยอย่านะ
ยังยังโอ้ยพี่จะสีเสียเลยเว้ยซองไอ้น้องนี่
โอ้ย โอ้ย ทิศหนึ่งแล้ว อืม ทิศหนึ่งนะเด้อนี่
ฮอดแล้วอาทิตย์หนึ่งเข้ามา ฮอดเลยเนาะ
อ่าที่เท่าไหร่วะ
มื้ออื่นเนาะทุกคนเอาคอนเสิร์ต
ฮอด
มื้ออื่นคอนเสิร์ตจักมันสิเป็นอะไรครับบ่ฮู้
โอ้มื้อนี้มันเกิดไอ้เท่แล้วนะนี่อยู่ลาวเด้วันที่
มื้อนี้บ่
อยู่ลาวแม่นแล้วที่สี่
สิบสี่เด้
เอาวันเกิดมึงบ่
โอ้ Happy birthday bro
เนี่ย
คือว่าไลฟ์สดเอาเงินซะ
yeah ไลฟ์สด
เออไล่ไหมไอ้เท่
วันเกิด วันนี้บ่ฮู้เดี๋ยวติบนะฮะ
บอกก็จะบอกบอกให้ไลฟ์อยู่แต่เบิ่งที่ก็ ที่เกียมออกไปนั่นไปนี่อยู่นี่จะเขาก็ท่าสแตนบายอยู่นี่ ไลฟ์ก็อยากไลฟ์ดีๆเลยเว้ย แปดโมงเลยเนาะ จะหน่อยหนึ่งโอ้เจ็ดโมงครึ่งละ
เก้าโมงสิบโมงมื้อนี้วันหยังวะ
Exercise exercise เมกาเมกา
มื้อนี้วัน มื้อนี้วันพฤหัส
วันพฤหัส
Yeah bro
เสาร์อาทิตย์
คันวันเออคันเสาร์อาทิตย์ถึงเสาร์อาทิตย์ มันโอเคเลยแหละ
แต่ก็เออมาแรงลองมา
มื้อแลงก็มันกายโมง
ก็คือเก่า
กายโมงเขาหาเขาก็นอนเขานอนส่วนนี้ถามว่าเขาเขาก็นอนไวคือกันหั่นแหละ
นี่แปดโมงเก้าโมงบ่ว่าสิหลับ
บ่ก็ประมาณสิบโมงเขานอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงหลายมื้อนั้นยังบ่มีคนอันน่ะเบิ่งซะ
บ่มีเหรอ
บ่ค่อยเห็น
ซ้ำนี่นี่พอดีไลฟ์ แม่นบ่
อืมเขาแบบเลิกมาแต่เวียกนะแล้วเขานั่งกินข้าวเขากินข้าวประมาณเจ็ดโมงเริ่มหกเจ็ดโมงเจ็ดโมงนี่พอดีนี่เจ็ดโมงแปดโมงไปเลยนี่
จักโมง
ให้มากูไล่เมื่อวานยังยังคักอยู่
บ่อยากไลฟ์ก็ย้อนนี่แหละ เสียสิไลฟ์
เออเอาไปหั่นแหละดีกว่าบ่ได้เนาะ
นั่นแหละ
เขาหลินหยังวะอันนี้วะไปเบิ่งปะ
อันนั้นเด้
อิหยังวะ
ตัวตีอันนี้นะแบดมินตันแบดมินตัน
แบบยังญี่ปุ่นเหรอบ่จ๊ะ มันบ่แม่นแบดมินตัน
บ่
เออบ่แม่น
บอกไปเลย
แม่น
โอ้
ไม่หัวประคอเด้
ไม่
เออแบดมินตันนี่ก็
เป็น
เบสบอลเบสบอล
บ่แม่นเบสบอลติเบสบอลบ่ได้เป็นไม้แนวนี้
กีฬาของอินเดียจ้ะ
บ่นะไปเบิ่งซื่อๆ มีแต่คนอินเดียอยู่นี่นั่นจ้ะอันนี้อันนี้เขาแบบเขาแบ่งโซนเนาะแบบว่าแบบว่าคนเอเชียมันหลายนะในหมู่บ้านนี่นะ นี่แม่นเฮือนเขาบ่ได้นี่แค่นี้กันหรือว่าบ่แม่น เขาก็มาเฮ็ดแบบกีฬาของคนอินเดียกีฬาของคนนั่นนี่หลายอย่าง คักเนาะหลายแบบอืม ส่วนหลายคนเอเชียหลายเนาะอยู่นี่ทุกคน อยู่เขตเขาอยู่นะคนหมอคนแม็กคนเอเชียหรือว่าคนเกาหลีญี่ปุ่นนี่หลาย คนลาวก็หลาย หัวย่างมานี่ก็ คักก็ได้นี่เฮาก็ หาถ่ายรูปบนได้เท่ๆเบิ่งว่า
หลายยังวะ
วันนี้มันถ่ายรูปเท่ว่ะ บ่นะถ่ายแล้วมันแบบ ถ่ายแล้วมันฮู้ว่าเท่เลยนะ อันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งเนาะคนอเมริกาก็เบิ่งก็ปกตินี่แหละสำหรับคนไทยหรือว่าคนลาวเบิ่งคลิปนี่ก็ เบิ่งไว้นะทุกคนเนาะใครจะพูดเรื่องใดก็สามารถถามได้ข้อยก็สิพยายามไปศึกษามาแล้วก็เพื่อ มาตอบทุกคนนั่นนี่ เอ้า เขาสิย่างไปซัดนี่
ย่างอ้อมไปนี่แหละ
อ้อมนี่วะ
แต่ดีกว่าอยู่ไง
หลินแต่เกมอยู่เพื่อนก็ได้ เนี่ยเอ้างามว่ะ ดอกยังวะงามเว้ยแบบ
โอ้ยลาเวนเดอร์อันนี้
แม่นใช่บ่
เออ
บอกไปเลย
นี่นี่งามเว้ย
บอกแบบแบบมันหล่นมากมันก็ยังงามเลยนะเบิ่งดิ อยู่พื้นก็ยังงามเลยนะ โอ้อันไหนก็สิว่างามไปเบิด
แล้วต้น คือกันเบิดเลย
หอมนะ feel แบบ
เบื่ออะไรครับวะ
กินได้บ่จ๊ะ
ร่มแล้วใต้เบื่อเลย
feel แบบคนมันแมนนะนะเฮ็ดหยังก็ถือเบิด
เออเนาะ
แบบ
บ่นะใบไม้หล่นก็ยังว่างามเลยดอกไม้หล่นก็คือว่างาม
ตั้งแต่มานี่บ่ได้จมอย่างเดียวมีแต่แบบ ย่องอย่างเดียวนะ
อันนี้อันนี้พวกเจ้ายังเห็นบ่เนี่ยคันไปเบิ่งบ่อนที่แบบมันว้าวแฮงนะสถานที่เขาแบบคือว่าไปดิสนีย์แลนด์บ่ เขาน่าจะพาไปบ่จักแต่มันว้าวนะมึงเธอเห็นแบบอ่าสไปเดอร์แมนน่ะมันจะเป็นอ่ามาเวลเด้ ดิสนีย์เนาะเป็นของมาเวล มาเวลเป็นของดิสนีย์เนาะมันจะมีแบบเขาโซ่นะอยู่เทิงผู้สไปเดอร์แมนกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บแขนไปแขนมาอยู่
เออเห็นเห็นอยู่ในคลิปอยู่
นี่เหรอ
เห็นอยู่ในคลิปอยู่
เออ
มันเป็นแบบไหนเป็น
พักได้เขาโชว์เขาโชว์
กับคนนี่แหละโซ่เขาโซ่นะมันก็ปิ้วสัตว์ไปผู้
โอ้เขาโซ่ เขาเฮ็ดเฮ็ดเอาดิเอามา
แล้วก็เป็นเมืองแบบคือในหนังเลยนะ
อืม
บอลเขาแสดงหนังเลยนะแบบมันเป็นแบบ คือหนังมาเวลไปทุกอย่างเลยนะคักนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะพาไปอยู่นะทุกคนเนาะ ดิสนีย์แลนด์
เฮ้ยเห็นอ่ะเป็นหัวนะ เอาหัวนะพ้องยิงเห็นตี
หัวนี่เป็นหมู่บ้านที่เขาเฮ็ดเฮือนนี่ก็บ่ได้เป็นหัว
เอ้นี่ เอามางาน festival อยู่นี่
เฟสติวัล
Festival เว ทางทาง
เขตนี้ก็จะ
festival festival
Festival
เขาจะจัดสรรไหม
แสดงว่า
คือแบบบึงหาดหลวง
อืมจัดสรรใหม่
บึงบึงหาดหลวงอ่ะ ตั้งชื่อว่าทางนี่แหละ ชื่อ นั่นนี่
เฮา เฮาว่าอยู่เขตนี้โอเคกว่าเพราะว่ามันมันมันจัดสรรระเบียบไปแล้ว อยู่ในเมืองนี่อยู่ยากเลยมันมันมันแคบแล้วมัน
นะ
อยู่นี่นี่โอเคซ้ำนี่ หนทางสะดวกสบายก็คือจบนะ
คือสิแบบมีแต่คนมีเงินเอามาอยู่นี่
อืม
เจ็ดแปดแสนเหรียญเพื่อนเลย
ระดับเฮา
มันต้องระดับนะห้องเห็นว่าเฮามาอยู่นี่ก็ถือว่าเฮานี่เติบหนึ่งได้นี่
เป็นหนี้
เสาก็แพงเนี่ยเฮือนอยู่นะ
เออเช่าหลังเท่าไหร่วะ
เสาก็ น่าจะเขาไล่เมาเลยสมมุติว่าเจ็ดมื้อเนาะเจ็ดมื้อสมมุติเฮาเสาหลายๆหลัง เจ็ดมื้อบางเทื่อมันก็ตกอยู่ประมาณสอง สามพันประมาณนี้นะบางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่ง
เกือบร้อยล้านเนาะ
สองอาทิตย์สามพันแล้วก็ต่อหลังหนึ่งได้
ต่อหลังหนึ่ง
เออบ่แม่นว่าเบิดนะได้คือคือไปเช่าตอนนั้นยังเบิดบักหลายๆเนี่ย
อ้าว
ฮะหลังหนึ่งเท่าไหร่
คันเช่าหลายมื้ออะเบิดหลายได้
แม่นแหละ
สองพันผมบางเทื่อเฮาอยู่โดนฮะ
คืนเท่าไหร่ คืนเท่าไหร่วะ
เฮาลาเป็นเป็น
อะไร
ไล่
เมาไปดิ
ไล่เป็นเมาส์แหละ
ส่วนหลายนี่คนนี่เขาจะเฮ็ดแบบนี้คนอเมริกานะเขามีเงินแล้วเขาซื้อไว้ซื้อไว้แล้วก็ไปบ่อนใหม่
เออแบบปลาให้เซาเนาะ
ซื้อไว้แล้วก็ป้าให้เช่าซื้อไว้ป้าให้เช่าสมมุติว่าเขามีเงินนี่นะ
ก็คล้ายๆแบบแบบคล้ายๆแบบซื้อ
สร้างเฮือนซื้อเฮือนไว้แล้วก็ป้าให้เช่าป้าให้เช่า
คือ
ซื้อคอนโดแหละ
อสังหา
แม่นเขาจะเป็นแบบนั้นแล้วก็แล้วก็คนมาเช่านี่มันแบบมันมีตลอด
อสังหา อืม
ส่วนเฮ็ดนี่ก็มีตลอดบ่บ่ค่อยว่าง
ผัดผัดผลัดเปลี่ยนกันเพราะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสมมุติว่าอยู่ใกล้นั่นนี่ก็หาหม้องเช่า
แม่น เช่าบ้านอยู่
ไลฟ์สดบ่วะ มักเว้ยคักม่วนม่วนเป็นตะม่วน
ฮะ แต่สุดท้ายเจ้าของวันเกิดอยู่ยังบ่ไหล
อ่าตอนแรกจะหน่อยกลับฮอดเรือนน่ะสิไลฟ์สด
หิวข้าวอยู่แบบเวียนอยู่เฮาอยู่นี่ประมาณจักอ่าเดือนหนึ่งนี่ตุ้ยนะบ่มีที่เวียกเฮียอีสังตื่นมามีแต่เฮ็ดกินกินข้าวนั่นนี่กินข้าว
เออต้องออกกำลังกายแล้ว
กินข้าวอ้าวรถอีสังวะ Honda นี่ที่นี่
โตโยต้า
โตโยต้าครอสตี
โตโยต้า
เท่อยู่วะรถบ้าน
มีไหม
เอ้ยเทสลาเทสลา
บ่มักเว้ยเรานี่ Tesla
มันมันมันงามทางในมันงามอยู่แต่ทางนอกมันเป็นแบบเรียบๆธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
นี่สไตล์นี่ยังว่าเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆยังไปมันเท่ แล้วมันขึ้นคนมา
Camry อันนี้
กับอยู่นี่มันก็
The all new Camry
โอ้อีสังวะอยู่นี่มันก็สบายสะดวกสบายตา มึงอันนี้อยู่นี่มันเห็นเนาะมันจะมีอะไรอยู่นี่แท็กซี่ที่บ่มีคนขับ
โอ้ย อ่า มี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 อยู่ในเมืองพู้น
เออไปมาเนี่ยเอาเอากูเอาใช่คือมีคนขับ มันมีคนขับนะมันจะเป็นแบบมันขับเองมัน
ออโต้ เป็นออโต้
แล้วก็ขึ้นไปเฮากระนังทั้งขางมันก็กอแกกกอแกกพวงมาลัยมันก็กอแกกแล้วก็ไปส่งเฮาอยู่นะแล้วมันจะมีแบบไม้ ไม้ที่เขาอ่าว่าวอยู่เนี่ยนะว่าเออเฮาไปใส่เฮาก็ตอบเขาแล้วมันก็ไปเองมัน
มันเป็นระมันเป็นโปรแกรมเด้เป็นโปรแกรม
อันนี้โบกล้าแล้วเว้ยไปขี่
บ่เป็นหยัง
จากมันมันสี่ร้อย
Thank you.
เท่ว่ะ
โอเคเว้ย แต่ม่วนเนาะครับเนาะ เคยหัวทิ่มอยู่
โอ้โควิด
ฮัดกายบ่หันคืออีจังวะ
เอ้ยปุ้ย
ฮะ
โควิด เขาจะส่งมา
โอ้
โควิด สติงสติ๊กไร
อันนั้นที่
กินเพล
รถเราไปใส่ขั้นผู้อยู่เพื่อน
ยี่ห้อเคฟติ
เอาทุกคนเนาะพาทุกคนไปนี่ก็คือแมน ยนต์ส่วนตัวเด้นี่เขาขี่ไปตลาดเด้นี่ ยังว่านี่ บอลทีมขี้เหงื่อ หาบอลถ่ายรูปก็ไปเท่ๆบอลได้ปะ อันนี้มันก็เป็นสวนหญ้าธรรมดาบ่ปานใดเว้ย เออป้ายตัวนี้แม่นบ่จ๊ะ เนาะทุกคนพาทุกคนย่างอ้อมแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้จักโมงจ้ะวะ แปดโมงปลายเก้าโมงแล้วนี่ เจ็ดโมงแปดโมง เด้ สิแปดโมงแล้วยังแจ้งจะเดอยู่ตะเวนพรมสิตกดิน
แปดโมงละตะเวนตก
แปดโมงแต่ว่าก็ยัง
ว่ายนต์แบบโคตร โคตรลาย
ยุ่นเขาเองเด้นี่นี่
เออยังไทยเอง
บินสวนกันเป็นเป็นสักกะแตน
ฮะ
ยังต้องครับ
อ๋อเบสมันพี่ลึกใช่ปะ ป้านี่เที่ยวจากน้ำมึงมึงฮะ บ่เท่ปานไหนบ่ทาย ตะม่วนเว้ย
บ่แม่นนักท่องเที่ยวนะ
ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคน อันนี้บอกไว้เด้อคนอเมริกาที่บ่ฮู้เนาะเวลาไฟไหม้ไฟลวกเนี่ยเอาตัวนี้ไปใส่เด้อทุกคน เอาอีหลีได้นี่อยู่ลาวเนี่ยมันจะดีเลยอยู่ลาวนี่คือเอิ้นว่าว่านหางแขถึกน้ำร้อนลวกหรือว่าถึกไฟไหม้มือนั่นนี่นี่ บิดเอาตัวนี้น้อยหนึ่งนี่นี่ นี่แล้วก็เอาย่างมันไปทาใส่เซาแท้แน่นอนเนาะไฟหมอกไฟไหม้ บางบางบางคนคนอเมริกาเขาอาจจะบ่ฮู้นะว่ามัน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 สามารถปัวได้
โอ้เขามีอีกตัวหนึ่งอยู่โอเคเนาะ
เนาะ อ่ามื้อนี้เขาก็เลาะ เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วก็ยังแจ้งจังปางอยู่ เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนี่ยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่หรือว่ากด Super Thanks ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ช่วยกันเพื่อ รถคันใหม่ให้มันได้บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าโอเค let's go.